We fly higher สวัสดีครับ พวกเรา Skylize
สวัสดีครับ ผมหลุยส์ Skylize ครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อป Skylize ครับ
สวัสดีครับ ผมบอสบอส Skylize ครับ
สวัสดีครับ ผมป่า Skylize ครับ
สวัสดีครับผมทอย Skylize ครับผม
สวัสดีครับ ปอน Skylize ครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็นี่เป็นครั้งแรกของพวกเรา Skylize นะครับผมที่ได้มาขึ้นงาน Japan Expo นะครับผมก็ขอบคุณคนจัดงานมากๆเลยนะครับผมพวกเราก็จริงๆก็ชอบความญี่ปุ่นมากๆเลยเนาะแล้วก็มีโอกาสเคยได้ทำ performance เกี่ยวกับเพลงญี่ปุ่นมาแล้วด้วย แล้ววันนี้ก็ได้มาโชว์ที่งาน Japan Expo ก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ครับ
เราเตรียมอะไรมาเป็นพิเศษคะวันนี้
ก็วันนี้มีเพลงเวอร์ชันร็อกของพวกเราครับ เป็นเพลง prologue single เพลง Skylight ครับผม แล้วก็มีเพลง cover ด้วยครับ ชื่อเพลงว่าอาจจะครับผม
นอกจากเพลงนี้ค่ะ ปีนี้เรามีแบบโปรเจกต์อะไรฝากแฟนๆไหมเอ่ย
ก็ช่วงนี้นะครับผมพวกเรา Skylize เนี่ยก็กำลังซุ่มซ้อมอยู่นะครับผมก็จริง ๆ ก็แอบแง้มมาได้นิดนึงนะครับผมว่าอาจจะเป็นแบบช่วงภายในต้นปีนี้อ่าอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็รอดูติดตามดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เยอะๆเลยครับ
แล้วตอนนี้ค่ะแต่ละคนนะคะมีแผนทำอะไรสำหรับปีนี้บ้าง
อะไรนะครับ
แต่ละคนมีแผนทำอะไรสำหรับปีนี้
อ๋อ ก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่ง
ครับผมก็อ่ามีมีป๊อปนะครับผมกับทอยก็ได้ไปมีโอกาสไปเล่นซีรีส์นะครับร่วมแจมกับเอ่ออีกวงหนึ่งในค่ายเครือของเราคือ เค เอส Gang นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงพวกเราจะมีผลงานอะไรคอยติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
อย่างของหลุยก็ก็จะเป็นผลงานกับ Skylize เนี่ยแหละครับ ที่เรากำลังซุ่มซ้อมทำกันอยู่ ว่าจะมีอะไรก็รอติดตามครับผม
ก็คือโดยโดยรวมพวกเรา Skylize นะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะมี performance อะไรออกมาต่างๆ เยอะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของการร้องทางด้านของการเต้น แต่ในช่วงนี้พวกเราก็มี plan ที่จะทำแบบว่าโปรเจกต์ร้องเนาะแบบว่าเป็น mixtape อะไรอย่างเงี้ยครับผมลงที่ channel ของพวกเราครับผมยังไงก็ติดตามได้นะครับผมใน YouTube Channel ของพวกเรา Skylize ครับผม
เรามาร่วมงานญี่ปุ่นนี้ ให้พูดถึงไอดอลญี่ปุ่นที่แบบว่าเราชื่นชอบกันหน่อยสิ
อ๋อได้ครับผมมาก็
ก็สำหรับไอดอลญี่ปุ่นที่ชื่นชอบก็จะเป็นวงครับผมชื่อ Rampage ครับผม of Exile ครับผมเป็นวงญี่ปุ่นที่ชอบมากคือเขาเต้นโหดมากแล้วก็ร้องเพราะมากด้วยครับผมชอบวงนี้มากครับ
คนอื่นมีไหมคะ แล้วเพลงเงียบรีบพูด
ก็จริงๆก็พวกเราหลาย ๆ คนก็อินความเป็นญี่ปุ่นมากนะจริงๆอย่างอย่างถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยอย่างผมจะอินแบบว่าอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
คุณคุณป่านี่อะไรนะครับ
ผมชอบไอ้มดแดงครับ
ของคุณป๊อปนี่อะไรนะครับ
ของผมเอาจริงๆเลยคือผมชอบอาจารย์โอดะนะครับผมเพราะว่าอาจารย์โอดะคือคนเขียนการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับผมซึ่งซึ่งเอ่อจริงๆผมก็อยากอวยพรให้แกอ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะให้การ์ตูนแกออกไวๆนะครับผมอยากจะรู้ว่ามันจะจบยังไงนะครับผมมีไหมครับผม
จริงครับ
งั้นให้ฝาก ช่องทางติดตามพวกเรากันหน่อยค่ะ
บ้านฝากไหม
ฝากอ่ะ
ก็ติดตามพวกเราได้ที่ Instagram นะครับผม Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมพิมพ์พิมพ์คำว่า Skylight นะครับผมจะขึ้นทุกๆช่องทางโซเชียลเลยนะครับผม
เอาเลยนะครับ
โอเค ให้ฝากงานนี้หน่อยค่ะพรุ่งนี้อีกวันหนึง
อะไรนะครับ
ให้ฝากงานนี้หน่อยพรุ่งนี้อีกวันหนึง
ก็งาน Japan Expo นะครับผมจัดขึ้นที่ Central World นะครับผมมีวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมานะครับผมพรุ่งนี้ยังมากันได้นะครับผมวันอาทิตย์มากันเยอะๆนะครับ